คิดอย่างไรให้คลายทุกข์ หนึ่ง คิดให้รอบด้าน เหรียญยังมีสองด้านในดีมีเสียในเสียก็ย่อมจะมีดีสุดโต่งด้านใดก็มีผลร้ายได้เหมือนกันเขาจึงบอกให้พยายามเดินสายกลางเข้าไว้เวลามีปัญหาให้มองเข้ามาหลายๆมุมว่ามีด้านดีหรือด้านร้ายตรงไหนบ้าง อกหักเจ็บปวดใจแต่ก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เงินไม่พอใช้ทำให้หาช่องทางให้มีรายได้เพิ่มถ้ามีปัญหามองแต่ว่าทำไมชีวิตเราถึงโชคร้ายรักใครก็ไม่เคยสมหวังทำงานแทบตายเงินก็ยังไม่เหลือ คิดอย่างนี้ชีวิตจะอยู่กับที่และปัญหาที่มีก็อยู่แบบเดิมๆมองหาทางตันจะไม่มีวันได้ไปไหนมองหาทางออกเข้าไว้สุดท้ายจะเห็นทางออกได้แก้ไขปัญหา สอง คิดถึงคนอื่นบ้าง ถ้าหมกมุ่นอยู่แต่ปัญหาของตนเองก็จะคิดว่าปัญหาของเรามันใหญ่เท่าฟ้าก็แน่นอนว่าปัญหาของใครก็ย่อมจะใหญ่สำหรับคนนั้นแต่พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นปัญหาของคนอื่นบ้างบางทีจะทำให้เรารู้ว่าปัญหาของเรามันไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่เลยเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่มีบ้านอยู่ไม่มีงานทำบางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งไม่มีใครสนใจบางคนอาหารมื้อต่อไปยังไม่มีกิน เห็นอย่างนี้จะทำให้เรารู้สึกโชคดีขึ้นมาว่าเรามีปัญหาน้อยกว่าเขามากยิ่งถ้าเราได้มีโอกาสช่วยเหลือเขาบ้างยิ่งจะทำให้เรารู้สึกดีที่รู้ว่าเรายังมีค่าสำหรับใครบางคน อย่าคอยแต่คิดว่าเราน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหมดได้เพราะถ้ามองรอบๆออกไปเราก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย สาม คิดถึงเรื่องดีๆบางคนชอบติดลมจมอยู่ในความทุกข์ด้วยการเวียนวนคิดถึงแต่เรื่องที่ไม่สบายใจเช่นความล้มเหลวครั้งที่ผ่านมาช่วงเวลาที่ผิดหวังจากการสมัครงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ที่แตกร้าวยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บช้ำซ้ำซากทั้งทั้งที่เรื่องเหล่านั้นมันได้จบลงไปนานแล้ว ถ้าอยากจะมีความสุขใจให้คิดถึงเรื่องดีๆเรื่องที่ทำให้เรามีรอยยิ้มครับคิดถึงวันที่เฮฮากับเพื่อนเก่าๆคิดถึงวันที่ได้ไปพักผ่อนในที่ที่เราประทับใจหรือคิดถึงวันที่เราได้ฉลองชัยในความสำเร็จต่างๆเมื่อคิดถึงช่วงเวลาเหล่านี้จะทำให้เรามีรอยยิ้มออกมาได้และมีใจที่เป็นสุข บางทีชีวิตเราเลือกที่จะเจอแต่เรื่องดีๆตลอดไปไม่ได้แต่สิ่งที่เลือกได้คือเลือกจะคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆหรือเรื่องดีๆ สี่ ไม่เข้มงวดเกินไป คนที่มีความทุกข์หนักคือคนที่ไม่รู้จักปล่อยวาง คอยระแวงคอยจับผิดนิดหน่อยก็ปล่อยไปไม่ได้ ใจก็จะมากมายไปด้วยความทุกข์ บางคนไม่ใช่ผู้พิพากษา แต่ก็คอยจะตัดสินทั้งตัวเองและคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ทำอย่างนั้นผิดไม่ให้อภัย ทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องลงโทษ ก็จะทำให้ใจต้องแบกรับกับความตึงเครียดไม่ผ่อนคลาย ให้รู้จักละวางไม่ถือโทษโกรธใคร ยอมได้ก็ยอมกันไป ลดทิฏฐิมานะรู้จักเข้าใจและก็ให้อภัยคน ก็จะทำให้ใจของเราร่มเย็นสบายใจ โลกนี้ไม่มีอะไรได้อย่างใจเราไปหมดทุกอย่าง เรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่ได้อย่างใจบ้าง อย่างไม่ทุกข์เกินไป